สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกพบกับอาจารย์โต Platoo Wood Working Shop จังหวัดลำพูนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะแนะนำเทคนิคการเคลือบผิวไม้นะครับ คือผมเตรียมชิ้นงานไว้นะครับที่เห็นเนี่ยเป็นไม้สนผมเอามาเพาะต่อๆกันนะครับผมได้ไม้สนหน้าค่อนข้างกว้างประมาณเจ็ดนิ้วนะครับผมก็เอามาเพาะต่อกันเป็นขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองคูณสองร้อยยี่สิบสองเซนก็แผ่นเกือบๆเท่าไม้อัดนะครับทีนี้ ในขั้นตอนนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเคลือบผิวของชิ้นงานนะครับคือการทำผิวของชิ้นงานเนี่ยมันจะมีการเคลือบอยู่สองประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือประเภทน้ำมันประเภทน้ำมันก็คือคือลงน้ำมันเพื่อให้เขาซึมเข้าไปรักษาเนื้อไม้เลยนะครับ
Okay. Okay.
ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือการเคลือบผิวภายนอกนะครับการลงน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีวิธีการลงหลายอย่างนะครับบางคนก็ลงน้ำมันบางคนก็ลงเป็นแว็กแต่การเคลือบผิวเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่แลกเกอร์นะครับเยอะเลยโพลียูรีเทนแบบเงาแบบด้านกึ่งเงากึ่งด้านแต่ในวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการลงน้ำมัน
Okay. Okay.
Teak Oil นะครับซึ่งค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับทั้งคนไทยและฝรั่ง Teak Oil บ้านเราเนี่ยหาซื้อเดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ยากแล้วสมัยเมื่อก่อนเนี่ยหาซื้อค่อนข้างยากเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับมีทั้งของ ที โอ เอ และของเบเยอร์นะครับผมก็ซื้อผมไม่ค่อยเลือกครับผมเจออันไหนผมเจอไหนผมก็ซื้ออันนั้นนะครับแต่คราวนี้ผมได้ของ ที โอ เอ มาไม่มีไม่มีสปอนเซอร์
Okay.
<laughs> อันนี้ซื้อมานะครับแกลลอนหนึ่งพันกว่าบาทนะครับแล้วแต่บางทีก็ซื้อได้แปดร้อยนะครับคือ Teak Oil เนี่ยเป็นน้ำมันที่ซึมเข้าไปในเนื้อไม้เลยประโยชน์ของเขาก็คือรักษาเนื้อไม้ป้องกันมอดแมลงพอสมควรก่อนที่จะลงน้ำมันเนี่ยเราจะต้องเตรียมผิวไม้เตรียมผิวชิ้นงานเนี่ยที่จะลงให้ดีนะครับผมก็โป๊แล้วก็ขัดผมขัดกระดาษทรายสามเบอร์เริ่มตั้งแต่เบอร์หกสิบขัดแล้วก็ตามไปด้วยเบอร์ร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าชิ้นงานตัวนี้ผมจะเอาไปบุผนังผมจะทำเตรียมสำหรับติดตั้งอินเวอร์เตอร์กับตู้
Okay.
combiner ของระบบโซลาร์เซลล์ของผมซึ่งผมจะย้ายจากที่เดิมมาอยู่มาอยู่ตำแหน่งใหม่ผมก็เลยทำผนังให้มันเป็นไม้เพื่อให้มันดูสวยงามอ่ะทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการลงก็จะมีถ้วย
Okay.
<laughs> ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ผ้าลง Teak Oil นี่ใช้ผ้าชุบเช็ดได้เลยนะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากอะไรหลังจากเราเตรียมผิวไม้เป่าฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เทน้ำมันนะครับลงในถ้วยหรือจะเทลงบนชิ้นงานเลยก็ได้ผมเห็นฝรั่งมัน ราดลงบนชิ้นงานเลยและข้อดีของน้ำมันประเภทนี้ก็คือเวลาเหลือเราเทกลับเข้าไปในแกลลอนได้เลยมันไม่แข็งตัวแต่มันจะแห้งในการเคลือบผิวก็ใช้ผ้าชุบแล้วก็เช็ดเลย
Okay.
ผมทำให้ดู ครับควรจะลง teak oil ทั้งสองด้านเลยนะครับด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับเพื่อรักษาเนื้อไม้เอาไว้
Okay.
teak oil นี่เขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมลงไปในเนื้อไม้ทันทีเลยแล้วสามารถลงซ้ำๆได้หลายรอบโดยไม่ต้องรอให้เขาแห้งนะครับหรือจะทิ้งให้เขาแห้งก็ได้ อันนี้ง่ายนะครับ ถ้ากรณีที่ทำงานในห้องที่อับอากาศก็ควรจะใส่ใส่หน้ากากกรองกลิ่นแล้วหน่อย นะแต่ช็อปของผมนี่เป็น
Okay.
open air ก็ไม่เท่าไหร่นะครับคือกลิ่นเขาไม่เหม็นมาก ลงให้ทั่วแผ่นเลย ครับจะลงกี่รอบก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับปกติผมก็จะลงประมาณ สองหรือสามรอบนะครับสำหรับ teak oil พอลงแล้วนี่เขาจะเขาจะดึงสีของไม้ขึ้นมาหน่อยนะครับคือไม้จะเข้มขึ้นนิดนึงแต่ไม่เปลี่ยนสีไม้นะครับคือสียังเป็นสีธรรมชาติอย่างเดิมอยู่แล้วพอแห้งแล้วสีเขาจะออกแนวด้านสำหรับคนที่ชอบแนวด้านๆนะครับ
Okay.
ครับก็เสร็จแล้วหนึ่งรอบ ง่ายมากนะครับแล้วก็แห้งค่อนข้างเร็วเราจะรอให้แห้งหรือไม่รอให้แห้งก็ได้นะครับลงซ้ำได้เลย เรื่อยๆนะครับพอใจเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะลงอีกรอบแล้วผมจะพลิกแล้วก็ไปลงหน้าด้านหลังถึงแม้ว่าหน้าหลังนี้เราจะไปแปะกับกับผนังก็ตามนะครับมันอย่างน้อยก็ยังป้องกันพวกมอดพวกแมลงพวกปลวกเข้าไปรบกวนเขาได้
Okay.
นะครับ
Okay.
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มานำเสนอกันอีก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับจากอาจารย์โต ปลาทู Woodworking Shop จังหวัดลำพูน ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สาม สาม ห้า แปด หนึ่ง สนใจมาเรียนกับผมได้นะครับสวัสดีครับ
Okay.